ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย อาหาร ใครก็ตามแต่หิวหิวขึ้นมา นึกถึงอาหารอย่างหนึ่ง จะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ อยู่อเมริกาก็ดี รัสเซียก็ดี สวิตเซอร์แลนด์ก็ดี นึกถึงกะเพรา นึกถึงกะเพราไข่ดาว มีญาติโยมบางท่าน ไปเที่ยวอเมริกาแล้วโอ้สั่งกะเพราถาดมา อยู่เมืองไทยไม่กินแต่ไปกินที่อเมริกาเพราะว่าอยากกินเขาว่าอย่างนั้นนะ พระเถระนั้นท่านหนึ่ง จัดการอบรม พระสังฆาธิการในเขตภาค ท่านบอก ผมทำ อาหารสองอย่างให้ ให้แม่ครัวทำอาหารสองอย่าง หนึ่งก็คือว่า ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา นอกจากนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยว สองอย่างเท่านั้นน่ะพอแล้วไม่ต้องไปทำเยอะ ทำสองอย่างใครก็มากินผัดกะเพรา มีรสชาติดังตอบนี่ใครจืดจืดหน่อยใครเผ็ดเผ็ดหน่อย นอกจากนี้แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวสองอย่างอยู่ได้ เป็นที่ปรารถนาท่านพระเถระท่านเห็น เห็นสัจธรรมความเป็นจริงอาหารเยอะแยะเสียดาย ทำสองอย่างเท่านั้น เลี้ยงคนห้าหกพันได้ท่านว่าอย่างนั้นนะ เป็นที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาในวันนี้ ตรงกับวันพฤหัสที่สิบ สบดีที่สิบกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เป็นกะเพราไข่ดาว ใครบอกเป็นอาหารสิ้นคิดแต่เป็นอาหารที่มีรสชาติแป๊บเดียวหมดแล้ว เจ้าภาพในวันนี้ก็คือคุณภาวิทยา ศรีวรรณวัฒน์ พี่กล้วย ร่วมเป็นเจ้าภาพ นอกจากนี้คุณแม่อังคณา ศรีวรรณวัฒน์คุณชัยวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์ร่วมเป็นเจ้าภาพด้วย พร้อมทั้งน้ำดื่มออร่า ยิ่งไปกว่านั้นคุณแม่มณีหงิมรักษา คุณอัชวันหงิมรักษาคุณแม่มณีอายุเก้าสิบเก้าปี อารมณ์ดี มีบุญ ลูกเต้าดูแลอยู่ เหมือนคุณแม่อังคณา พี่กล้วย คุณชัยวัฒน์ ดูแลเอาใจใส่เสมอ กินข้าวจะไปไหนลูกพาไปหมด นับเป็นบุญวาสนาของคุณแม่อังคณาและคุณแม่มณียิ่งนัก วันนี้ต้องขออนุโมทนาสาธุการ ทั้งคุณแม่อังคณาและคุณแม่มณี ร่วมบุญโดยลูกๆร่วมบุญ ในการ ทำโครงการ อู่ข้าวอู่น้ำอิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด ขอให้คุณแม่มณีอายุเก้าสิบเก้าปีและแข็งแรง ขอให้คุณแม่อังคณา อายุแปดสิบหกปีแล้วแข็งแรงเฉกเช่นเดียวกัน มีลูกเหมือนปลูกโพ เมื่อใหญ่โตจะได้พึ่งพา คุณแม่มณี คุณแม่อังคณา ลูก ใหญ่โต รักแม่ ชื่นชมแม่มีความสุขอยู่กับแม่ และ เทิดทูนแม่ตลอด เป็นที่น่าชื่นใจของผู้หญิงทั้งสองคน มีลูกดีดังกล่าว สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลัง เอตสมิง รัตนสมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ต้องปรารถนาจงสำเร็จ โดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ